ก็สูบน้ำ สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานลั่นทุ่งนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการเก็บเกี่ยวหญ้ากินนี่นะครับ หญ้ากินนี่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ แฮ่งเกี่ยวแฮ่งแตกนะครับ ยิ่งเกี่ยวยิ่งแตกกอนะครับ วันนี้ก็รับออเดอร์นะครับ มาตอนเย็นนะครับ 200 บาทนะครับ ก็เด็กๆ ก็พากันมาเกี่ยวนะครับ หลังจากเลิกงาน แม่ลูกก็พากันมาเกี่ยวนะครับ เพื่อสินำไปส่งให้ลูกค้านะครับ นะครับ ช่วงนี้เฮาให้น้ำนะครับ ให้น้ำ อาจจะเป็นมื้อเว้นมื้อหรือมื้อละเทื่อนะครับ ตอนนี้หญ้ากินนี่เมื่อได้รับน้ำรับปุ๋ยนะครับ ก็จะแตกกอขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ ความยาวก็ประมาณเมตรขึ้นนะครับ เมตรกว่าๆ นะครับ ประมาณเมตร 20 เมตร 50 เซนนะครับ การให้น้ำก็เป็นการให้น้ำด้วยสปริงเกอร์ก็ได้นะครับ หรือจะใช้สายยางฉีดนะครับ แล้วแต่ความพร้อมความถนัดนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการให้ ถ้าเราไม่มีเวลาก็ใช้สปริงเกอร์นะครับ เปิดทิ้งไว้ให้เขารด ถ้าเรามีเวลาเราก็ใช้สายยางนะครับ จับฉีดก็จะเสร็จเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ ถ้าใช้สายยางฉีดนะครับ หญ้าในช่วงนี้นะครับ 18 มัด 100 นะครับ 18 มัดหนึ่งก็ 100 บาทนะครับ แต่ช่วงเย็นๆ นี่จะมียุงเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้คือการมัดนะครับ มีลูกนกมาบินใกล้ๆ ด้วยนะครับนี่ ลูกนกก็มาบินหากินแมลงนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าแปลงหญ้าเฮาบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็มีตั๊กแตนหลายนะครับ พวกนกก็จะสิมาหาตอดกินตั๊กแตนนะครับ ณ เวลาที่เฮาเกี่ยว ตั๊กแตนเขาก็จะบินนะครับ ก็จะมีนกมาคอยดักกินตั๊กแตนนะครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อพื้นดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ พวกสัตว์ทั้งหลายก็จะมาเยอะขึ้นนะครับ พวกนกหนูปูปีกก็จะเยอะนะครับ สังเกตดูเขาไม่กลัวนะครับ เขาไม่กลัวเรานะครับ เขาก็จะบินหากินของเขาไป การเก็บเกี่ยวนะครับก็ประมาณ 5-6 กำมือนะครับต่อมัดนะครับ ใช้เชือกฟางในการมัดนะครับ บางคนก็ใช้ไม้ไผ่มา จักตอกนะครับ จักให้บางๆแล้วก็มารัด นะครับ แต่ถ้าใคร ไม่มีไม้ไผ่ในการ จักตอกจักสานนี่ก็ ใช้เชือกฟางนะครับในการมัด อันนี้คือความสูงของหญ้านะครับหญ้ากินนี่หญ้ากินนี่จะไม่ชอบหน้าฝนนะครับ ก็หน้าฝนฝนตกเยอะๆนี่เขาจะ ไม่โตเขาจะเหลืองนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกถ้า ช่วงหน้าฝนหญ้ากินนี่มันเหลืองก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็ ตัดทิ้งนะครับตัดทิ้ง พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยก็จะ เริ่มเข้าสู่หน้าฝนเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวหน้าแล้ง นะครับเขาก็จะชอบนะครับชอบหน้าหนาวหน้าแล้ง เราให้น้ำนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ย หญ้ากินนี่ก็จะ เขียว แล้วก็โตไวนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็จะชะงักนะครับโดยเฉพาะช่วงเดือน สิงหากันยาตุลานะครับ3 เดือนนี่เขาจะชะงักในการเจริญเติบโตนะครับ เราก็ต้อง ตัดนะครับใช้เครื่อง ตัดหญ้านี่ตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับถ้าไม่เกี่ยวนะครับ รอให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับก็เหลือตอหญ้าไว้ประมาณ5 เซนนะครับ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ ในขณะที่เขาแตกยอดใหม่เขาก็จะแทงหน่อใหม่ขึ้นมาด้วย นะครับก็จะขยายกอ ใหญ่ออกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละปีนะครับ ถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวนะครับเขาก็จะ ออกดอกนะครับออกดอกออกเมล็ดนะครับ แล้วก็จะ แห้งตาย แต่ว่าไม่ต้องไปวอรี่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ ต้นเก่าเขาแห้งตายไปนะครับต้นใหม่เขาจะ แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับหญ้ากินนี่ไม่มีวันตายนะครับยกเว้นว่าน้ำท่วมขัง นะครับถ้าไม่มีน้ำท่วมขังเราก็ปล่อยให้ เขาอยู่อย่างนั้นนะครับเขาก็จะทนแล้งนะครับพอฝนตกมาเขาจะแตก หน่อแตกกอขึ้นมาใหม่นะครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับ เกี่ยวได้ตลอดชีวิตนะครับ ก็คือหญ้ากินนี่ ตอนนี้ก็ลำเลียงขึ้นรถไปส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณแฟนๆ ช่องอีสานลั่นทุ่งนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็มาคอมเมนต์ มากดไลค์กดแชร์นะครับ ทางอีสานลั่นทุ่งก็กราบขอบพระคุณนะครับ ก็มีทั้งพูดไทยพูดลาวปนกันนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ